ครับสเราสองไอ้กินจุกงบน้อยดิกินจุกงบน้อยนะครับ วันนี้เราจะมากินตำมะละกอนะครับ เออตำมะคุงอะไรเออตำมะคุง ก็เนี่ยนะครับ ตามนี้เลย
เผ็ด
บ่แซ่บ
นะครับตำแบบเผ็ดๆเลยนะครับ แบบ เผ็ดๆครับ
พริกซาวบาทเบิดถุง
ครับประมาณพริกประมาณ
ซาวบาท
สี่สิบเม็ดนะครับ สามสิบสี่สิบเนี่ยครับ ครับกินเลยครับ กินเลยไม่ต้องรอครับ
บ่กินได้บ่วะ
ใจเย็น
ให้หัวหน้าให้เจ้าของแล้วเปิดงานมาหันเปิดไปเลยเผ็ดเผ็ด
ใจสิค่ะ
นี่ครับ คำโตๆแล้วครับ
อืม
อืม อร่อยแต่ก็แซ่บครับ อืม
มันเลือกเอาไว้ใช้
พิมพ์
รู้ไม่เผ็ดเลย
อืมไอ้เหี้ย
ไม่เผ็ดเลยครับ
นี่ครับ เผ็ดขนาดเลย มันกินตอนมักพริกนะ
อืม นี่ครับ
อืมอืมอืม หมด น้ำแหละ
อืม นี่ครับผัก เป็นหัวเลยครับ ผักเป็นหัวเป็นหัวเลย
ผมน่าสิกินได้บ่หลายดอกผมบ่มักกินเผ็ด อืม
อืม
จำคลิปแรกได้บ่
บ่ได้
พักโบละ <laughs> พักนี่แหละพักโบละ
ผักบ้านเฮาบ่ล้างก็ได้ วิตามินหลาย
เงือดน้ำความตำมันสิตำเผ็ดยังมาเผ็ด น้ำลายไหลเลยนี่ หมดกระกัดอยู่เบิ้ง ไปก่อนไปนึง หมดกัดวะ
เดี๋ยวใจเย็นไปสุด
เอาแก้วหาย
อืมครับ
เอา เปิดบ่ขึ้น ล็อกไปบ่วะ ป้าไปกิ้ว
อ๋อเพชร
อย่าไปย่อม กูแค่กินน้ำเลยนี่ซื้อ
สาบทีมดูซะ <laughs>
นี่ครับ
ไม่ใช่สเปคเลยอ่ะ
อืม
เหมือนเอามาขายอ่ะ
เข้าตัวนั้นหลัง
อืม
ไม่ดีเด้
ขออภัยครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ อาการขนาดนี้กำลังโอ้
ไม่ไหวแล้ว
แสบปากแล้วครับ โอ้ แสบปากอีดี อืม
เริ่มเสียของแล้ว
อันนี้ถือว่ารายการที่ว่าสัญญาไว้ตั้งแต่สิบล้านปีที่แล้วเลยจังมาเฮ็ด
อืม
เดี๋ยวซอยจังหน่อยก่อนแป๊บนึง กูบ่มากินเห็ดเลยกินบ่ได้
เฮ้ก่อนหิน
ป้าด
ครับ
บรรยากาศถึงหน้า
อืม
พอยาก
บรรยากาศทุ่งนาบังคับบาท
พอยากกินผักขะแยงใส่หรือเนี่ย
<laughs> กินบักขยันกับตำบักหุ่ง
ได้เลย เหลือมันโค้งได้ด้วยหยอกหยอก เหลือทิม
โว้ย
ไม่หมดก็ต้องกิน
ตายแล้ว
ไม่กินก็ต้องหมด
ไม่ตายก็ต้องตาย ครับ
ครับ
กูขั้นหน้านะ
อืม
สาดเขาด้วย
คำสุดท้ายครับบ่เอาเลยครับเผ็ด
อืม
อือ
ไปแล้วครับหนึ่ง ทนไม่ได้จนไปแล้วครับหนึ่งคน
คนอยู่ซองกำลังสิไป
อืม เนาะ อืม เหลืออีกเยอะ
มาแม่เต็มฐานเลย
มาแม่จาน
กินแล้วโดน
กินมันเบิร์ดได้จาน
กินแล้วโดนน้ำซะ กูขอ
เฮ้ย
นี่ว่าไปคำขอ เดี๋ยวบ่
โอ้ย
เดี๋ยวบ่
เผ็ดอีหลี
เดี๋ยวบ่
อืม
กูจะบ้าโดนมองเลิกๆยังไง
อืม อืม
เต็มถาดไหม
เลือดร้ายเลือดร้าย โอ้ย
แต่คนกินเรือบ่ได้
เผ็ดกดพอ อืม อืม
ตั้งหนักไม่ได้มือเปื่อนแห้งเลย
เดี๋ยวว่าจะมือเหรอ
บ่ไหว
โอ้เผ็ดเผ็ดจริงครับเผ็ดจริง
อย่าเฮ็ดเด้ออีนี่
อ่ะ
ขอร้องอย่าเฮ็ด
ครับคำสุดท้ายครับ
บ่สั่นได้ฟอกแท้
จบคลิปไปเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็
กดติดตาม
กดติดตามด้วยนะครับ
เบอร์ขาโรงพยาบาลครับเบอร์ขาพยาบาลกินครับคนตัด
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นลงคลิปก็พวกผมอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ขึ้นครับเบอร์เบอร์รักษาเขียนขีดขึ้นขึ้นขึ้นคนตัด
บ๊ายบาย
โอ้ใส่บ